พระอาจารย์เคยเล่าว่าในพุทธวจนะหรือพระพุทธเจ้าเนี่ยพูดเรื่องทุกข์ไว้เยอะที่สุดเจ้าค่ะ อยากจะถามคำถามใหญ่เลยว่า เราจะทำยังไงดีคะถึงเราจะมีทุกข์น้อยที่สุดในชีวิตประจำวันและในทั้งชีวิตของเราเจ้าค่ะ
ก็ละนันทิไง
เจ้าค่ะ
ละความเพลินไป ความเพลินเนี่ยใช้ทั้งเพลินกับสุขเพลินกับทุกข์เพลินกับทุกข์ นะ ก็เรียกว่าเพลินเหมือนกันเพลินกับสุขก็เรียกว่าเพลิน หรือเรียกอย่างว่าจิตมีสัญโยคะคือจิตผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลิน นั่นนะ พระศาสดาสอนเรื่องการละนันทิเนี่ยไว้มาก นะ ถ้าเราดูแล้วเนี่ยมากประมาณอันดับ3นะอันดับแรกคือเรื่องของทุกข์
เจ้าค่ะ
อันดับ2คือเรื่องของอนิจจัง คือให้รู้ว่าในโลกเนี่ยมันไม่เที่ยง เนี่ยสังขารทั้งหลายเนี่ยมันไม่เที่ยงมีการแปรเปลี่ยนเป็นธรรมดา
เจ้าค่ะ
และอันดับ3ก็คือละความเพลินเลยตัดทิ้งเลยนะ และตั้งจิตอยู่กับปัจจุบันของเรา มีจิตรู้อยู่กับกายเข้าไว้